มาเรื่องแล้วนะครับ อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้ออกมาแฉมาฉะนะฮะว่าจีนกำลังจะผลักดันเงินหยวนของพวกเขามาทดแทนเงินดอลลาร์นะครับ พร้อมบอกได้ว่าภายใต้การดูแลของคุณโจไบเดนเนี่ยนะโลกมีความเสี่ยงต่อการเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเป็นยังไงในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สิ่งเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้ หรือว่าอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปฉันคุยเรื่องของโดนัลด์ทรัมป์นะที่เรียกว่าห่างหายไปนานนะครับแต่ซึ่งล่าสุดเนี่ยแกได้ขึ้นศาลนะครับแล้วก็มีการโดนฟ้องมากมายเช่นการปลอมแปลงเอกสารนะครับเรื่องของการจ่ายค่าปิดปากของดาราหนังโป๊ก็เรียกว่าช่วงนี้เนี่ยข่าวฉาวเยอะจริงๆนะครับอาจจะทำให้เขาเนี่ยมีความเหนื่อยนิดหน่อยนะในการที่จะลงสมัครนะครับเป็นว่าที่ผู้สมัครชิงประธานาธิบดีในสมัยหน้าครับแต่มากกว่านั้นนะครับคุณโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาฉะอีกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยทางการจีนนะครับกำลังมีความพยายามนั้นในการจะผลักดันเงินหยวนฮะเพื่อจะมาแทนที่ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ของพวกเขาครับและก็พร้อมดันหยวนตรงนี้เนี่ยกลายเป็น Reserve Currency เลยนะหรือเป็นเงินทุนสำรองของโลกใบนี้เลยครับถึงแม้ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์จะดูท่าทีโหวกเวกโวยวายนะแต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าแนวทางในการหาเสียงของเขาเนี่ยในทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นแนวชาตินิยมนะครับเอาแบบว่าเอาจีนเป็นเหมือนคู่ต่อสู้ พูดถึงว่าจีนจะมาเอาเปรียบพวกเขานะครับหมายถึงคนอเมริกานะเราต้องต่อสู้ต้องเพิ่มกำแพง trade war กำแพงภาษี และไม่แน่ว่าครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับบอกว่าจีนเนี่ยกำลังจะผลักดันเงินของเขามาแทนที่ดอลลาร์อเมริกาจะแย่แล้วต้องเลือกเขาหรือเปล่าครับคุณโดนัลด์ทรัมป์ยังบอกอีกนะครับว่าเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยนะฮะกำลังอยู่ในช่วงที่พังทลายครับเงินเฟ้ออยู่เหนือการควบคุมนะครับแถมรัสเซียเนี่ยก็มีการเข้าร่วมกับจีนอีกด้วย พวกคุณเชื่อไหมครับว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ยังเข้าร่วมกับอิหร่านอีกนะครับและสิ่งแบบนี้เนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะลองนึกภาพดิครับว่าซาอุดิอาระเบียอิหร่านแล้วก็เกาหลีเหนือเนี่ยมารวมตัวกันนะครับและนี่คือแนวร่วมที่น่ากลัวแล้วก็มีพลังทำลายล้างที่สูงมากๆก็ได้ทำการวิจารณ์นะครับภายใต้การดูแลของคุณโจไบเดนเนี่ยว่าทุกอย่างเนี่ยมันดูยุ่งเหยิงไปหมดเลย คุณปล่อยให้จีนจับมือกับรัสเซียได้อย่างไร คุณปล่อยให้จีนรัสเซียจับมือกับทางเกาหลีเหนือได้อย่างไร เพราะในสมัยของคุณโดนัลด์ทรัมป์ก็เห็นความตั้งใจความพยายามในการที่จะไปคุยกับทางเกาหลีเหนือ คุยกับทางรัสเซีย หรือคุยกับทางจีนที่แบบแยกเป็นตัวต่อตัวด้วยนะครับหากพูดในฝั่งของทุนสำรองนี่นะครับก็ต้องยอมรับว่า สิ่งที่ back ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็ได้แก่การค้าขายนะครับโดยเฉพาะจำพวกพลังงานนะรวมถึงนะครับในฝั่งของตัวที่เป็น reserve currency นะครับหรือเป็นทุนสำรองเนี่ย แต่ก็ต้องยอมรับว่าเทรนด์การถือครองดอลลาร์ในฝั่งของธนาคารกลางทั่วโลกก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับและยิ่งเกิดอัตราเร่งที่มากขึ้นนะในช่วงการเกิดสงครามแล้วก็เกิดการคว่ำบาตรการ sanction การ freeze อายัดบัญชีของทางรัสเซียครับทำให้ธนาคารกลางหลายที่เนี่ยนะครับเริ่มพิจารณาการถือทองคำมากยิ่งขึ้นฮะอีกทั้งนะครับพอจีนเนี่ยเป็นประเทศที่มีความร่ำรวยมากยิ่งขึ้นรวมถึงพวกเขาเนี่ยค้าขายกับหลายประเทศมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับก็เลยทำการดีลกันว่าให้ให้ค้าขายกันซื้อขายกันเนี่ยด้วยสกุลเงินท้องถิ่นของตัวเองอย่างเช่นเป็นเงินหยวนหรือเปล่าเงินของบราซิลเงินเรียลหรือเปล่าก็แทนที่จะต้องไปพึ่งเงินดอลลาร์นะครับที่มีความเสี่ยงมากมายในการขึ้นดอกเบี้ยไม่นับถึงเรื่องของความเสี่ยงเรื่อง politics นะครับมาใช้เงินที่เป็นคู่สกุลของตัวเองของคู่ค้าขายดีกว่าครับและแน่นอนว่านอกจากคู่ค้าแล้วนะครับในฝั่งของตัวการขายน้ำมันเนี่ยจีนก็เป็นผู้บริโภคบริโภคน้ำมันรายใหญ่ของโลกนะและซาอุดิอาระเบียที่เป็นพี่ใหญ่ในตะวันออกกลางนี่นะครับก็ดูเหมือนจะเอ็นเอียงมาฝั่งเอเชียฝั่งจีนมากยิ่งขึ้นแล้วครับพร้อมทั้งในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการถอยห่างจากอเมริกาด้วยนะฮะซึ่งการค้าขายเป็นเงินสกุลหยวนเนี่ยนะครับก็ทำให้ทั่วโลกเนี่ยก็ต้องเก็บหยวนแหละอย่างเช่นทางบราซิลเนี่ยที่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับไม่มีสกุลหยวนเนี่ยในตัวสำรองเขาเลยนะแต่ว่าเขาเริ่มเก็บมากขึ้นเพราะต้องซื้อขายกันเป็นสกุลหยวนนั่นเองคุณซื้อของจีนคุณต้องจ่ายเป็นหยวนทำให้คุณต้องมีเงินหยวนเก็บเอาไว้นะครับก็เหมือนกับคุณต้องซื้อทุกอย่างซื้อน้ำมันเนี่ยด้วยสกุลดอลลาร์คุณจำเป็นต้องมีเงินดอลลาร์เก็บไว้ในคลังเช่นเดียวกันแต่ถ้าวันนี้เนี่ยเราซื้อขายกันผ่านสกุลอื่นๆได้แล้วเนี่ยนะครับโดยเฉพาะหยวนเนี่ยนะฮะมันก็เป็นการเพิ่ม demand นะครับในฝั่งของการเก็บสำรองเนี่ยในทุกประเทศเนี่ยเป็นหยวนมากขึ้นนั่นเองครับซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ยังบอกอีกนะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ย ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยล้มสลายมาลายหายไปนี่นะครับก็หมายถึงว่าเป็นการที่อเมริกานะครับพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ในรอบ สองร้อย ปีเลยครับก็เรียกว่าไม่รู้ว่าบอกเฉยๆหรือว่าขู่นะครับเพราะว่าอยากจะได้รับการรับเลือกนั่นเองนอกเหนือจากนั้นนะครับระบบจ่ายเงินระหว่างประเทศของทางจีนเนี่ยชื่อว่า ซี ไอ พี เอส นี่นะครับก็เริ่มมี transaction ที่เติบโตมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยและยิ่งเติบโตสูงขึ้นนะครับพอในช่วงหลังๆเนี่ยนะฮะที่เกิดการ sanction การคว่ำบาตรรัสเซียนี่แหละครับล่าสุดนี้ครับหยวนเนี่ยก็มาแทนเงินดอลลาร์ในหลายมิตินะครับโดยเฉพาะประเทศที่ถูกคว่ำบาตรถูก sanction นั่นเองเนาะอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาใช้ดอลลาร์ไม่ได้ก็ไม่มีตัวเลือกอย่างอื่นนอกจากจะใช้หยวนในการเทรดนั่นเองแต่ไม่ใช่แค่ประเทศจีนอย่างเดียวที่จะมีการผลักดันหยวนของตัวเองเนี่ยออกมาข้างนอกนะครับในฝั่งของตัวอินเดียเองเนี่ยก็เช่นเดียวกันครับตัว อาร์ บี ไอ หรือว่าธนาคารกลางของทางอินเดียนี่นะครับก็บอกเลยว่ามีการอนุญาตนะให้ประเทศ สิบแปด ประเทศเนี่ยนะครับทำการเทรดกันเป็นเงินรูปีได้แล้วนะครับคำถามคือสิ่งสิ่งนี้เนี่ยทางรัฐบาลอินเดียกำลังจะทำอะไรอยู่นะครับซึ่งอินเดียก็เป็นประเทศที่ยักษ์ใหญ่อยู่แล้วหลายคนบอกว่าเป็นช้างหลับนะฮะน่าจะเติบโตได้แซงทางจีนในภายภาคหน้าด้วยเพราะว่าประชากรเติบโตมากอย่างมากเลยนะครับพร้อมทั้งเนี่ยนะฮะประเทศเขาค่อนข้างใหญ่ครับทำให้คุณรูบินี่เนี่ยนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังได้รับฉายาว่าเป็นด็อกเตอร์ดูมเนี่ยออกมาบอกเลยว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยครับเงินรูปีเนี่ยอาจจะกลายเป็นหนึ่งในสกุลเงินสำรองที่ทั่วโลกเนี่ยต้องการเก็บเอาไว้ด้วยนะครับก็หมายความว่าแหมอย่าไประวังแต่เงินหยวนเลยครับเงินรูปีก็
จะมาแทงข้างหลังเหมือนกันนะครับดอลลาร์ก็ต้องระวังตัวแล้วแต่หากกลับมาในเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นอกจากเรื่องการขาดดุลที่อย่างต่อเนื่องแล้วก็หนักหน่วงแบบมาอย่างต่อเนื่องทุกปีแล้วเนี่ยนะครับปัญหาภาระหนี้ต่อ จี ดี พี เนี่ยก็เติบโตขึ้นด้วยนะครับล่าสุดเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี แล้วนะฮะและก็มีการคาดการณ์ว่าเอ่อมันยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยหากดอกเบี้ยยังขึ้นพุ่งขนาดนี้ครับ และหนึ่งในนักเศรษฐศาสตร์ชื่อดังนะครับคุณบิลอัคแมนเนี่ยนะฮะก็เป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งเลยนะได้ออกมาบอกด้วยว่าการที่ดอกเบี้ยเนี่ยทำการขึ้นอย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับมันทำให้ต้นทุนของพวกเงินต่างๆนะพวกหุ้นต่างๆเนี่ยบริษัทต่างๆเนี่ยมันเติบโตมากยิ่งขึ้นรวมถึงธนาคารด้วยนะครับซึ่งมันจะเลวร้ายมากๆเลยถ้าวันนี้เนี่ยคุณตื่นขึ้นมาแล้วพร้อมรู้กับว่าเฮ้ยมันไม่เหลืออะไรแล้วทุกอย่างกลายเป็นศูนย์หมดเพราะว่าหนี้ที่มีอยู่สูงดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับประกอบด้วยว่าอัตราดอกเบี้ยที่เติบโตเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยหักลบกบหนี้กันรายได้เนี่ยแทบไม่เหลือนะฮะดังนั้น impact ของดอกเบี้ยตรงนี้ที่มากขึ้นนี่นะครับรายจ่ายที่มากขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบตกไปยังถึงเศรษฐกิจของพวกเรานะครับในระยะยาวแล้วเนี่ยเรื่องของการเกิด banking crisis หรือว่าวิกฤตธนาคารเนี่ยยังคงไปอย่างได้ต่อเนื่องนะครับความรุนแรงเนี่ยจะตกไปถึงพวกแบงก์ขนาดเล็กนะครับและพวกบริษัทที่แบบว่าเข้าถึงแหล่งทุนราคาถูกไม่ได้เนี่ยก็จะเละเทะเลยครับความเชื่อมั่นความมั่นใจของพวกเราที่เราพยายามสร้างมาเนี่ยในปีแล้วปีเล่าในหลายรอบหลายร้อยปีนี่นะครับมันจะสามารถถูกล้างชะล้างหายวับไปกับตาเพียงได้ไม่กี่วันนั่นเองโดยเขาบอกว่าเขาเนี่ยกลัวมากเลยว่าเราเนี่ยกำลังจะเดินทางเข้าไปสู่การเป็นซากของรถไฟนะครับก็หวังว่าทาง regulator เนี่ยจะเข้าใจตรงนี้ให้ชัดเจนแจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้นนั่นเองเอาจริงคำพูดนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะครับคร่าวๆเลยก็คือว่าเขารู้ว่าการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยเป็นการเพิ่มต้นทุนของทั้งธุรกิจนะครับผู้ถือหุ้นนะครับ shareholder ธนาคารนะฮะอีกทั้งต้นทุนด้านเงินฝากที่เป็นเหมือนหนี้ของธนาคารอีกด้วยทำให้เมื่อเราดูรายได้ที่เท่าเดิมแล้วนะครับเริ่มจะหายไปเนี่ยนะครับแถมโดนดอกเบี้ยโดนต้นทุนขนาดนี้เนี่ยมันแทบไม่เหลืออะไรทุกอย่างกลายเป็นศูนย์หมดหากดอกเบี้ยเนี่ยไม่ทำการลดลงเนี่ยนะครับยังไงแบงก์เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะฮะยับยุยี่เลยรวมถึงพวกที่มีต้นทุนทางการเงินที่ค่อนข้างสูงเนี่ยยิ่งยับหนักครับสิ่งที่เคยทำมาเนี่ยรอบหลายร้อยปีนะครับจะหายไปภายในไม่กี่วันนะก็หวังว่า regulator ผู้ควบคุมกฎจะเข้าใจแล้วก็เปลี่ยนแปลงสักทีนะฮะก็เรียกว่าเป็นคำพูดที่บ่งบอกถึงสถานการณ์สถานการณ์ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอยู่จุดที่เลวร้ายมากเท่าไหร่และถ้าไม่มีการกลับลำเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะน่าจะหนักกว่านี้ครับตอนนี้เป็นเรื่องของแค่การเงินนะครับแต่ในฝั่งของเรื่องการเมืองโลกล่ะเรื่องสงครามที่คุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับทำการวิจารณ์คุณโจไบเดนว่าทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ยมันยังไงนะครับก็ต้องบอกตรงนี้อย่างแรกเลยนะความตึงเครียดในทั้งทะเลจีนใต้นะครับไต้หวันกับจีนเนี่ยก็เรียกว่าครุกรุ่นขึ้นนะครับและในฝั่งของรัสเซียยูเครนเนี่ยก็ไม่มีทีท่าจะลดน้อยถอยลงไปเลยรวมถึงจะมีความครุกรุ่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะจากเหตุการณ์ล่าสุดในทางฟินแลนด์นะครับได้ทำการเข้าร่วม นาโต้ เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วเป็น Official ไปแล้ว ก็เรียกว่าสร้างความปรีดิยินดีนะครับกับกลุ่มชาติตะวันตกนะฮะแต่ต้องยอมรับว่าในฝั่งของชาติตะวันออกเนี่ยโดยเฉพาะทางรัสเซียเนี่ยก็ได้ทำการเตือนไปด้วยว่าการที่ฟินแลนด์เข้าร่วมนาโต้เนี่ยนะครับเป็นความเสี่ยงนะครับในการเกิดความตึงเครียดที่หนักหน่วงยิ่งขึ้นเอาจริงๆเนี่ยไม่ใช่แค่รัสเซียนะครับในฝั่งของ Global Times เนี่ยที่เป็นสื่อจากทางจีนเองก็ได้ออกมาบอกด้วยนะครับว่าการที่ฟินแลนด์เข้านาโต้เนี่ยจะสร้างความกังวลนะครับในการขยายกลุ่มของนาโต้เนี่ยมาแถบเอเชียมากยิ่งขึ้นครับพร้อมบอกอีกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีความตั้งใจที่จะเชิญทั้งเกาหลีนะครับออสเตรเลียญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปประชุมกับทางนาโต้ด้วยนั่นก็ชัดเจนว่าทั้งจีนกับรัสเซียเนี่ยไม่พอใจสุดๆนะครับถามว่าทำไมฟินแลนด์เนี่ยเข้านาโต้ถึงมีความเสี่ยงความขัดแย้งที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับก็ต้องยอมรับว่าฟินแลนด์เนี่ยมีพื้นที่ติดนะครับชายแดนติดรัสเซียเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะหากเราลองดูตรงแผนที่แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างจะเห็นภาพว่าเฮ้ยพื้นที่ที่แบบ ติดตรงรัสเซียเนี่ยนะครับอย่างเช่นยูเครนเนี่ยก็เป็นเหมือนพื้นที่ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์นะแบบว่าเป็นเหมือนรัฐกันชนทางรัสเซียเนี่ยไม่ชอบให้ใครมาตั้งค่ายประชันชิดชายแดนเขาอยู่แล้วนะครับในแง่ของทางยูเครนที่จะเข้าทางนาโต้เนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตะบะแตกอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้และล่าสุดนะครับเมื่อทางฟินแลนด์เนี่ยนะครับเข้าร่วมกับทางรัสเซียไปแล้วทำให้ชายแดนนาโต้กับรัสเซียเนี่ยมีการเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเลยทีเดียวเพราะฟินแลนด์เนี่ยครับมีพื้นที่ติดชายแดนรัสเซียเนี่ยกว่า หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรเลยนะครับเอาจริงเนี่ยก็เข้าใจฟินแลนด์นะครับถ้าว่าเขาเนี่ยเข้านาโต้ช้าเนี่ยทางนาโต้เนี่ยก็จะปกป้องอะไรเขาไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นสมาชิกนาโต้นะครับเหมือนกับที่เกิดขึ้นในทางยูเครนเนี่ยในวันนี้เนี่ยยูเครนกำลังมันลุมมาตุ้มอยู่นี่นะครับฟินแลนด์ก็เลยฉกโอกาสรีบเข้านาโต้ก่อนเว้ยถ้าไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวฟินแลนด์ตัวเองอาจจะเป็นรายถัดไปที่รัสเซียมาบุกก็เป็นไปได้นะและช่วงนี้เนี่ยทางรัสเซียก็ยังวุ่นอยู่กับยูเครนอยู่อะถ้าตัวเองเข้านาโต้ไปปุ๊บเนี่ยเอออาจจะปลอดภัยกว่าก็ได้อันนี้ก็เข้าใจทางฟินแลนด์เลยนะครับแต่ทีนี้ทางรัสเซียกังวลนี่ก็คือว่าจะมีการนำพลทหารนะครับหรือว่านำกองทัพนำอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยจากนาโต้นะมาติดตั้งที่ทางฟินแลนด์ด้วยนะครับก็อันนี้เข้าใจได้ก็คือเป็นนาโต้แล้วก็ต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์จากนาโต้เข้ามาที่ประเทศนี้นะครับแต่ว่านี่มันมันตันติดชายแดนของรัสเซียครับเขาเองก็รู้สึกไม่ปลอดภัยอาจจะต้องมีการตั้งกองกำลังเนี่ยในฝั่งของตอนเหนือด้วยนะครับก็เรียกว่าความตึงเครียดมันมากขึ้นเนี่ยนะครับก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์มากขึ้นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับทางเบลารุสฮะมีการเปิดเผยว่าจะมีการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์นะครับใกล้พรมแดนนาโต้ก็คือตรงแถบเบลารุสอีกด้วยอย่างที่รู้กันว่าเบลารุสกับทางรัสเซียเนี่ยเป็นพวกพ้องเป็นมิตรรักกันเลยนะครับและซึ่งในปีที่แล้วนะครับทางเบลารุสเนี่ยก็ได้ทำการประชามตินะยกเลิกสถานะรัฐปลอดนิวเคลียร์นะครับก็เป็นที่มาทำให้ปีนี้เนี่ยนะครับจะมีการจะติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในตัวประเทศเบลารุสอีกด้วยซึ่งก็ต้องยอมรับว่าการทำอะไรแบบนี้เนี่ยทำให้หลายประเทศชาติเนี่ยนะครับมีการถกเถียงกันอย่างสนั่น ยู เอ็น เลยนะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์แผนติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ในเบลารุสครับก็ทำให้ความตึงเครียดเนี่ยมันก็ร้อนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมกันเลยก็คือต่างฝ่ายต่างกลัวกันก็เลยพยายามจะเอาอาวุธเนี่ยนะครับมาตั้งกันมากขึ้นเพื่อจะปลอดภัยมากขึ้นแต่พอตั้งอาวุธมากขึ้นปุ๊บก็ทำให้อีกฝั่งหนึ่งกลัวก็เลยตั้งมากขึ้นกว่าเดิมอีก ดังมีคำกล่าวคำหนึ่งที่ว่าเอาไว้นะครับว่ามนุษย์เนี่ยกลัวสงครามเขาเลยทำการสร้างอาวุธสงครามที่ใหญ่กว่าที่น่ากลัวกว่าขึ้นมานั่นเองครับแต่เราก็รู้แล้วว่ามันไม่เคยจบสวยถูกไหมครับและนี่คือที่มาของมุมมองของนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่มีต่อทั้งคุณโจไบเดนต่อเศรษฐกิจและก็ต่อเรื่องของสงครามครับและเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างแล้วก็คอมเมนต์มาบอกข้างล่างหน่อยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะขอเวลาหนึ่งวินาทีนะครับกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับและถ้าใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเป็น premium content นะครับอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมในการตัดสินใจและการลงทุนของพวกคุณเนี่ยนะฮะแล้วกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยเป็นแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหรือว่าห้องเรียนนักลงทุนเนี่ยเดือนละสี่ร้อยห้าสิบบาทครับก็มีคอนเทนต์ให้กันทุกวันเลยนะครับอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายฟังกันให้หูบวมเลยและทั้งหมดเป็น research ที่เป็นพรีเมียมเสียตังค์ทั้งนั้นนะครับขอบคุณทุกคนนะเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีกหกเดือนข้างหน้าอีกสามปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.